รวยไม่ไหวส่องนาฬิกาเรือนหรูของแบมแบม GOT7 สมฐานะระดับโลกจริงๆ เป็นนักสะสมนาฬิกาหรูตัวยงเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับแบมแบม GOT7 หลังจากที่เจ้าตัวนั้นได้ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการ The Diver เมื่อไม่นานนี้ว่าเป็นประเพณีส่วนตัวของผมคนเดียว จะซื้อนาฬิกาเวลาที่มีเรื่องที่ดีกับชีวิตจริงๆ เป็นรางวัล และแต่ละเรือนจะมีความหมายต่างกัน ยังไงพวกนี้ราคาขึ้นอยู่แล้ว นาฬิกาผมที่ซื้อมา ผมมัดจำเอาไว้ก่อน เพื่อคนในยุคต่อไปครับ ว่าเรือนพวกนี้เขาไม่ทำอีกแล้ว ผมเก็บเรือนนี้เอาไว้ให้คนในยุคข้างหน้า นอกจากจะเป็นศิลปินที่โด่งดังระดับโลกแล้ว ยังเป็นนักวางแผนตัวยงเลยก็ว่าได้ มองไกลเผื่ออนาคตสุดๆ และวันนี้ทีมงานจะพามาส่องนาฬิกาสุดหรูของหนุ่มแบมแบมกันค่ะ จะมีเรือนไหนหรือราคาเท่าไหร่บ้างมาชมกันเลย Jacob & Co Astronomia Solar Planet Zodiac ราคาประมาณ 14 ล้านบาท Richard Mille Bubba Watson Black Edition ราคาประมาณ 12,066,000 บาท Rolex Day-Date 36 Left 18238 ราคา 1,010,000 บาท Audemars Piguet Royal Park Self Winding ราคา 1,850,000 บาท Hublot Spirit of Big Bang Titanium Ceramic ราคาประมาณ 800,000 บาท Richard Mille RM 5201 Tourbillon Screw Nano Ceramique ราคาประมาณ 48,076,000 บาท Franck Muller V45 Vanguard Classical Rose Gold Full Diamond ราคาประมาณ 1,910,000 บาท Patek Philippe Nautilus Automatic Diamond Silver Dual Watch ราคาประมาณ 15 ล้านบาท